พบกับการทำนายดวงนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะคะ กับเพจดูดวงหมอฟ้าพยากรณ์นะคะ มาเริ่มทำนายกันเลยนะคะสำหรับดวงประจำวันนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์มีความกระตือรือร้น มีความขยันขันแข็ง เป็นวันที่อาจจะหยิบจับปากกาขีดเขียนในเรื่องของตำรับตำรา แล้วก็ความสามารถในเรื่องของการแข่งขัน การสอบได้นะคะ การประมูลงานผ่านนะคะ การมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการโยกย้ายในเรื่องของการงานนะคะ ความสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก หากคนเกิดวันอาทิตย์มีคู่แข่งก็สามารถเอาชนะในเรื่องของคู่แข่งได้ เจอคู่เจอคนรักที่ถูกใจนะคะ การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้รับซ้ายจ่ายขวาสักเล็กน้อยนะคะ ต่อไปค่ะดวงคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ วันนี้นะคะ มีดวงดีเรื่องของเอ่อการประสบความสำเร็จการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ การมีชื่อเสียง การออกหน้าเอ่อการออกหน้าสาธารณชนนะคะ การประสบผลสำเร็จนะคะ ความสว่าง ความบรรเจิด การเริ่มต้นที่ดี โอกาสใหม่ๆจะมีเข้ามา แต่ตัวเราเองอาจจะมีความลังเลนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์การพลิกผันในเรื่องของชะตาชีวิตตัวนี้ที่มันขึ้นสูงเลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้รับทรัพย์รับเงินก้อนใหญ่เข้ามาแบบฟุกๆนะคะ มีงานทำทั้งวันในวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของความรู้สึก อาจจะต้องเสียดายบางสิ่งบางอย่างนะคะ คิวไม่ค่อยว่างนะคะสำหรับคนใครที่มีโอกาสในเรื่องของการงานที่ดีจะมีเข้ามาก็รับคิวให้ทันแล้วกันนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีโอกาสได้ของขวัญของฝากนะคะ หรือของมีค่าจากแฟนจากคนรักหรือจากบุคคลอื่นรอบตัวด้วยนะคะ ก็เป็นวันที่ประสบความสำเร็จอย่างมากสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันอังคารค่ะ มีโอกาสได้ของมีค่าได้ของขวัญได้ของถูกใจนะคะ มีโอกาสดีที่จะมอบเข้ามานะคะ ในเรื่องของการงานการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงในทางที่มันดีขึ้น ความรักความสัมพันธ์นะคะ มีโอกาสทะเลาะเบาะแว้งกันได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของคำพูดคำจานะคะ อุบัติเหตุนะคะ ลื่นล้มหกล้มก็ควรระมัดระวังในเรื่องของการเดินทาง หรือของเกะกะภายในบ้านควรระมัดระวังให้ดีนะคะ ต่อไปค่ะ ผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ งานการเป็นไปอย่างราบรื่นเรียบง่ายนะคะ สิ่งใดที่คาดหวังไว้นะคะ กับสิ่งที่เราทำไปแล้วก่อนนะคะ ก็คือจะได้รับผลตอบแทนหรือได้รับข่าวดีมานะคะ การงานราบรื่นเรียบร้อยเดินทางประสบความสำเร็จนะคะ งานที่คาดหวังเป็นไปดังอย่างที่ตัวเองตั้งหมายและรอคอยไว้ด้วยนะคะ ความรักดีใครที่รอคอยความรักก็มีโอกาสที่แฟนคนรักจะกลับมาได้ด้วยนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ดวงในเรื่องของการงานอาจจะมีปัญหานะคะ การขัดแย้งในเรื่องของการงาน การทะเลาะเบาะแว้ง การงานที่ต้องเอ่อติดต่อกับต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศนะคะ ต้องมีเรื่องของความทันสมัยเข้ามาเกี่ยวข้อง ต้องมีการวางแผนอนาคตอันไกลนะคะ เพื่อให้งานผ่านพัฒนาไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้มองการไกลให้มากขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส การงานจะได้ไม่มีปัญหานะคะ เมื่อเรามองการไกลแล้วแก้ไขปัญหาในเรื่องของการงานแล้วทุกอย่างจะราบรื่น แต่ถ้าเราไม่ได้รู้ดวงก่อน เพราะว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ หรือการผลกระทบเกี่ยวกับการโยกย้ายหรือเอ่อ เขาเรียกว่าไง บัดดี้ในระหว่างที่เราร่วมงานด้วยค่ะ มันจะมีปัญหาเข้ามานะคะระมัดระวังให้ดีในเรื่องของปัญหากับบัดดี้กับโครงสร้างกับหน่วยงานต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะในเรื่องของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ดวงดีในเรื่องของความรักเนื้อคู่เจอคนที่ถูกใจนะคะ มีข่าวดีมีคนคอยช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทองหรือปัญหาต่างๆนะคะ ความรักดีสมหวังนะคะคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ อาจจะมีความเบื่อหน่ายเซ็งๆนะความไม่ได้ดังใจนะความรู้สึกผิดหวังความกังวลใจยังไม่อยากจะก้าวไปข้างหน้านะคะ ยังมีความยึดติดกับสิ่งเดิมๆอยู่นะคะ ช่วงนี้ต้นคอบ่าไหล่หลังอาจจะมีอาการปวดเมื่อยด้วยนะคะ ความรักยังเป็นช่วงที่ตัดไม่ขาดแล้วก็ยังไม่กล้าที่จะเดินทางไปทางไหนด้วยนะคะ ฝากดวงไว้ด้วยนะคะสำหรับดวงประจำวันกับเพจดูดวงหมอฟ้าพยากรณ์วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ